3แผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งไม่ใช่แผน1ชั่วโมงนะ คือแผนทั้งเรื่องทั้งหน่วยแผนช่างก็คือแผน3แบบแผน นึกออกไหมครับ ทั้งหมดนี้มัดรวมกันเรียกว่า1รายการโอเคไหมครับครูความหมายคืออย่างนี้ หนึ่งรายการเรียกว่า
4 6 3
ถูกไหมครับ ประมาณนั้น โอเค
ครับ
ขออนุญาตสอบถามค่ะพอดีว่ามีคุณครูที่โรงเรียนหลายท่านเขามีคำถามฝากมานะคะ
โอเคครับ
ก็คือเขาถาม
ไม่อยากถามเองนี่นะ
การอ้างอิงเนื้อหาในเล่มอะค่ะกับการอ้างอิงบรรณานุกรมอะค่ะเราควรยึดของสถาบันไหนหรือว่ายึดของ
ครับ เขาใช้คำว่าไม่ถูกต้องหรือยังไงนะ
กรมใด เขาบอกว่า เขาไม่ใช้คำว่าไม่ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าควรใช้เป็นรูปแบบเดียวกันก็เลยอยากทราบว่ารูปแบบเดียวกันหมายถึงว่าเรายึดของสถาบันใดสถาบันหนึ่งไหมหรือยังไงอะค่ะ
โอเค อ๋อโอเคโอเคอันนี้เข้าใจแล้วไม่
แบบเดียวกัน
แต่กับนี้เขาโอเคนะ
เขาเรียกว่าความคงเส้นคงวาทางวิชาการซึ่งอันนี้ถูกต้องครับคุณครูครับถ้าเช่นครูใช้คำว่าผู้วิจัยกับผู้ศึกษา ถ้าครูใช้คำว่าผู้วิจัยต้องผู้วิจัยทั้งเล่ม ถ้าผู้ศึกษาต้องผู้ศึกษาทั้งเล่มชื่อนวัตกรรมครูต้องเหมือนกันไม่ได้สลับไปสลับมาเขาเรียกว่าอันนี้ความคงเส้นคงวาทางวิชาการเช่นชื่อผลงานครูคือชุดกิจกรรมการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อพัฒนาโดยใช้ร่วมกับเทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนพอเขียนไปเขียนมาสักพัก
อยากจะให้ตั้งแต่คศ1มาฟังหรือสอบถามผู้ช่วยเลยเพราะการที่เราจะพัฒนางานไม่ใช่มาทำตอนที่เรา ช้าไปแล้วนึกออกไหมต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มต้น อ้าวเหมือนใครจะทำเชี่ยวชาญเนี่ยจริงๆไอคนที่ผ่านมานานแล้วก็ไม่เป็นไรนะแต่คนที่เนี่ยเพิ่งได้ เห็นไหมไม่ต้องเป็นโมเดลใหม่ไม่ต้องนะครับนะฉะนั้นที่ครูถามเมื่อกี้จะเป็น R&D จะเป็นหรือ Action Research ได้หมดครับคุณครูได้แต่เขียนให้ถูกกระบวนการของสิ่งที่เราเลือกแค่นั้นเองครับครู ครับ ครูวิชาอะไรนะ ทัศนศิลป์ใช่ที่ว่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้เลย
นะให้ครบ
ครับออกแบบลวดลายและผลงานที่ออกมาต้องเป็นฝีมือนักเรียนซึ่งเกิดจากเราสอน ผ่าน เชื่อนะและเชื่อว่าการเขียนอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นการบรรยายท้องถิ่นหรืออะไรประมาณนี้หลักวิชาการสามารถจะนำไปใช้ได้จริงโดยคำนึงถึงธรรมชาติวิชาลักษณะผู้เรียนกระแสนิยมบริบทโรงเรียนชุมชนและความถนัดของตัวเราคุณครูครับ
แม้กระทั่งครูตาม
บางวิชาโดยเฉพาะใครทำประเภทสื่อ
เหมือนกันเลย
การเขียนมาทีหลังนะ อย่าเอาการเขียนมาบอกความคิดต่าง ว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นครูม.3 อย่ารอให้ถึงคศ3ที่จะบอกว่ามันจะเสียเวลาจริงๆไม่ได้โลกสวยหรือสร้างภาพเรื่องจริงครับเพราะผมสอนคณิตศาสตร์เด็กหนีเรียนผมหาเกมหาสื่อหาวิธีการดึงเขาเข้าสู่ชั้นเรียน ให้มันสนุกสนานนู่นนี่นั่นสักพักผมว่าเอ๊ะที่เด็กไม่ชอบคณิตศาสตร์เพราะมีคำถามเสมอว่ากูเรียนไปทำไมแสดงเด็กไม่เห็นคุณค่า ผมก็เลยมาสนใจว่ามันมีวิธีการสอนไหนที่มันทำให้เด็กเห็นคุณค่าอ๋อทำโครงงานโครงงานก็คือต้องลงไปสู่ท้องถิ่นผมก็ทำมาตลอด
ระบบศาสตร์ นะ เข้าไปทีละอันคนที่ยังไม่เคยทำนะคนที่ทำแล้วแนะนำชื่อด้วยเข้าไปที่สารสนเทศแล้วเลื่อนลงมาที่ เห็นไหมครับเลื่อนลงมาที่ อะไรเนี่ย ระบบผลงานวิชาการวิทยาเชี่ยวชาญเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จิ้มไปจิ้มไปถ้าเป็นมือถือมันต้องดูเมนูหน่อยนะมันต่างๆไม่เท่ากัน ผมก็ทำในคอมมันง่ายกว่านี่เข้าไปแล้วนี่มาแล้ว เห็นไหมเอามีหลายเด็กแต่เห็นไหมที่
คุณครูเห็นนักภาษาที่มีชื่อเสียงระดับโลกหรือระดับประเทศเราคุณครูเห็น รู้จัก ทัศนาเขมณีไหม แล้วคุณครูเคยได้ยินคำว่าทัศนาเขมณีโมเดลไหม ไม่มี ถูกไหมเขาจะมี SIPA โมเดลเมนูโมนี้ได้ เพราะการที่เป็นชื่อเราหนึ่งครับ
แต่ว่าต่อไปก็คือมาแบบ เลย
เนี่ยมันต้องคิดไป
เป็นเรื่อยๆรู้ไหมมันจะเกิดนะครับความคิดสร้างสรรค์เกิดจากสิ่งที่อยากให้ดีขึ้นเอายกตัวอย่างให้เห็นจากรูปธรรมในชีวิตประจำวันคุณครูครับ อันนี้อะไรครับ เนยดีจังนะไปบรรยายที่อื่นเขาว่าสไลด์นะ เข้ามากระบวนการองค์การแผนไม่ผสมผสาน
มากเลยครับ ส่วนที่สองการนำเสนอประกอบด้วยผลการดำเนินงาน ซึ่งฝึกให้นำเสนอผลที่สอดคล้องกับเป้าหมายคือจุดประสงค์ให้นึกถึงงานวิจัยหรือผลงานของเราอะเวลาคุณเขียนบทที่1จุดประสงค์กี่ข้อบทที่10ต้องออกทุกข้อนี่ก็เหมือนกันและสุดท้ายให้ฝึกการนำเสนอผลงานให้มีความน่าสนใจสร้างสรรค์ใส่ศิลปะเข้าไปไหมอย่างนี้คือปลายปิดครับมีคำตอบเดียวเราจะปรับให้เป็นปลายเปิดได้ดังต่อไปนี้ครับคุณครูเช่น จงหาจำนวนที่มีผลคูณเท่ากับ48มา5ตัวอย่าง
ถ้าผมไม่ใส่สิ่งเหล่านี้เด็กจะตอบมาแค่คำตอบถูกผมเลยต้องใส่มากที่สุด5ตัวอย่างมาโอเคไหมตัวอย่างที่เขาเรียกว่าปลายเปิดนะคุณที่อาจจะ
เห็นไหมครับ สร้างสรรค์นะวิชา
แต่พวกเราอาจจะไม่ถนัดกรุงศรีผมเปลี่ยนเป็นกรุงไทยเอาไหม ดีขึ้นไหมสหกรณ์เลยเอาแป้งบัวใส่ทำได้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างทุกวิชาเลยพอโจทย์ที่เป็นปลายเปิดครับทำไงครับคุณครูหน้าที่ครูคือทำโจทย์จากปลายปิดให้เป็นปลายเปิด แล้วโยนโจทย์นี้ไปให้นักเรียนเมื่อให้นักเรียนแล้วนักเรียนจะเริ่มต้นด้วยการเขียนจุดประสงค์
พ่อแม่ก็ทำในสิ่งที่อยากทำถูกไหมเด็กก็ชอบเขียนพ่อแม่ก็ทำเห็นไหมครับเนี่ย
และผมไม่ได้สอนคอมพิวเตอร์ฉะนั้นผมใช้ได้จากมือถือผมไม่เอา
จริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอบรมช่วงบ่ายเลยครับ คุณน่ารักมากเลยกินข้าวเสร็จไม่ไปไหนเลยนะ ตอนนี้คนที่ดูมือถือมีเหตุผลเดียวหรอครับเปิดรูปดูตัวอย่างเพื่อวาดรูป ใช่คือผมรู้ทุกอย่างครับเพราะเราทำมาเรารู้หมดเลย อาจจะให้ดูบรรยากาศระหว่างที่อบรมพรุ่งนี้ด้วยนะ ระหว่างใครจะผ่อนคลายก็สามารถดูจอได้พลางๆนะ ตรงนี้ไม่ได้ทำ ตรงนี้ได้ตรงนี้เยี่ยมมากครับ ยกก่อนเห็นไหมเราทำแล้วเราจะภูมิใจเด็กก็เหมือนกันให้เขาทำงานแหละครับ 3โอเคมาก
นะคะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเขาไม่เดี๋ยวเพื่อนเกลียด
เชิญครับ
<laughs> ค่ะ อันนี้โจทย์ก็คือให้นักเรียนแต่งประโยคบอกเล่าให้ถูกต้องค่ะ ก็คือ
วิชา
วิชาภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทย
ไม่รู้จะคิดอะไรก็คิดเอาง่ายๆก่อนละกันนะคะ ประโยคบอกเล่าถูกต้องนะคะประโยคปฏิเสธใช่ค่ะ
ประโยคคำถามไม่ใช่ประโยคปฏิเสธ โอเค
เป็นประโยคความเดียวความรวมความซ้อนหรือความรวมที่ซับซ้อนหรือซับซ้อนที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ
ได้
แค่ให้บอกเล่า
ยกตัวอย่างสักอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะ
อะไรนะคะ
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า
บอกเล่าค่ะ บอกเล่า เมื่อฉันได้เจอเธอโลกทั้งใบก็กลายเป็นสีชมพู
ของฉันคือเธอนะ
คือจริงๆโจทย์ที่คุณครูให้นักเรียนอ่ะกว้างเรื่องอะไรก็ได้ แสดงคนนักเรียนคนนี้มีความรักเต็มเต็ม โลกทั้งใบให้นายคนเดียวงานชิ้นนี้คุณครูให้โจทย์ไปแล้ว
ครูชำนาญการพิเศษสอนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีค่ะสำหรับมินิโครงงานชิ้นนี้นะคะ เป็นประจำหน่วยการเรียนปลายเปิดนะคะ โจทย์ของดิฉันก็คือตั้งไว้ก็คือจงบอกนาฏยศัพท์ในการ แสดงนาฏศิลป์ไทย
ขออนุญาตแทรกนิดนึงขออภัยที่นางรำนะเนี่ย
นะคะ ก็คือทำมา ใช่ค่ะนางรำพอดีว่ามือขวาจะเป็นวงล่างดังนั้นเด็กๆก็ต้องโยงต่อมาค่ะว่า
บัวมา
ต่อจากบัวชูฝักแล้วเป็นนาฏยศาสตร์คำไหนต่อนะคะก็จะเป็น
เป็นตัวแทนของกลุ่มที่2นะคะเป็นสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะภาษาอังกฤษ
มันชื่อนาฏย
อันนี้นะคะก็คือเป็น mini project เรื่อง โจทย์เราก่อนนะคะโจทย์เราคือ
เรียนท่านผู้อำนวยการวิทยากรแล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางวณิชยาเกตเขามีปริมาตรมาให้
อืม
นักเรียนต้องหาความยาว ความกว้างความยาวและ
กราบเรียนท่านผู้บริหารวิทยากรและก็สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ชื่อนางสาวธัญเรศเกษมศรีค่ะ จากโรงเรียนเนกข่าววิทยาค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่ม4 ค่ะ
ธัญเรศใช่ไหม
เป็นตัวแทนจากกลุ่ม 4
วิทยากรและ เพื่อนครูทุกท่านนะครับ กลุ่มของผมนะครับเป็นกลุ่มที่ 5 นะครับ ผมนายศิโรจน์ตั้งคำคำนะครับ มาจากโรงเรียนสวนผึ้งวิทยานะครับ
พูดได้นะเสียงไม่ใช่เข้ากล้องนะ ใช่ครับ แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
เปล่าครับยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ขาขึ้นช้าขาลงเร็ว วินาทีละ10เอาง่ายๆแค่นี้พอ
แล้วถ้าไม่ขึ้นนะครับสมมติผมปล่อยให้ตกลงมาเลยอย่างนี้เรียกว่าตกอิสระไหม
ได้ครับ
อ๋อคือจริงๆไม่ใช่ว่าต้องขึ้นเนี่ยผมเป็นเด็ก
คุณครูประนอมแสงนินจากด่านทับตะโกค่ะ
ครูประนอมนะครับผม
ถ้า
ฟิสิกส์นะคะ
ที่นะคะก็มาหุง เราก็ไปนอนในห้องน้ำอะไรเงี้ย
ไอเดีย คราวนี้ประเด็นก็คืออันนี้คือสิ่งที่เด็กตอบเป็นสิ่งการตอบเชิงรูปธรรม
ค่ะ
คราวนี้จะ
ก็ไปดู
ต้องอธิบายในเชิง
จากโจทย์นะ
ต้องหาคำ phrasal verb phrasal verb คือคำกริยาวลีนะคะที่ ครูสอนภาษาอังกฤษจะไปหา
รักความเป็นไทยและมีจิตสาธารณะ ใช่ไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับจากที่เคยดูงานมาหลายคนใส่ไป8ตัวต้องขึ้นคนเดียว ฉะนั้นการวัดออกมาแล้วจะรู้ว่าประเมินผลต้องมีเกณฑ์หรือรูบิกโอเคไหมและเกณฑ์นั้นต้องชัดเจน
ตอนนี้ เราดึงทุกคนเข้ากลุ่มแล้ว แต่กลุ่มนี้จะไม่มีวิทยากรนะครับ กลุ่มผมตั้งกลุ่มละกลุ่มไลน์นะท่านฟังไว้ด้วย
ปุ่มการกระพริบ หลอดไฟครับ
เอาเรื่
ทุกอย่างที่อยู่ด้านข้างหยิบได้เลยครับไม่ใช่ของผมของโรงเรียนท่ามะขาม หยิบได้เลยอะไรเอ่ยจะบอกด้วยนะมอไหนวิชาอะไร อย่าลืมครับอย่าลืมใส่ชื่อกลุ่มว่าที่เชฟด้วยนะกลุ่มที่สองอย่าลืมล่ะ
ก็ใช้ภาชนะเดิมเอามาแก้ปัญหาด้วยการ
เรียงประโยค
เออเรียงประโยค
ใช่ ให้ได้คำ มากที่สุด
พูดไหม พูดได้เปล่า พูดได้นะ
โอเค กระดาษกาวครูแบ่งกันนะครับมีจำกัดครับแบ่งกันเนาะ ในกลุ่มที่หนึ่งอยู่นี่ตามหมายเลขนะใครที่ได้ผ้าม่านติดคออยู่ครับไม่เป็นไรแล้วติดด้วยกระดาษกาวแบบนี้ผ้าม่านไม่เสียหายครับเดี๋ยวแกะออกก็ได้
เสร็จแล้วกลับมานั่งเลยครับคุณครูโอ้พวกเราทำงานกันไวมากนะครับ
ต้องแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังก็ได้ครับ ขนาดเวลาจำกัดยัง ฟังผมอีกทีนะ เหมือนกลุ่มสามไม่ต้องเดินไปเป็นกลุ่มนะครับคุณครูอยากดูที่ไหนไปที่นั่นตรงไหนว่างไปตรงนั้นโดยไม่ดูกลุ่มตัวเอง ก็กลุ่มตัวเองเรารู้เรื่องแล้วเราจะดูทำไมถูกไหมครับเราไปดูกลุ่มเพื่อนให้ได้อย่างน้อย6เรื่อง โทษทีที่เวลาจำกัดอันนี้ทำให้เห็นแค่ตัวอย่างในการนำเสนองานอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งทำกับนักเรียนแบบนี้ได้เลยครับคุณครูไม่จำเป็นต้องออกหน้าห้องเสมอไปคุณเข้าใจไหมรูปแบบการนำเสนองานนะ โอเคไหมแต่ที่
นี่กลุ่มหนึ่งอยู่หนึ่งมุมนะครับมากลุ่มหนึ่งหน่อยว่างอยู่ครับเชิญอธิบายเลยน้องอธิบายเลย
ตามใบงานเพื่อทดสอบความเข้าใจเราก็จะให้ลองทำงานกลุ่มมินิโปรเจกต์ ที่ใช้การควบคุมไฟครับ
เริ่มเก็บภาพบรรยากาศด้วยนะครับ
ก็หลัก
มาเกินเหมือนหยิบเผื่อเลือกอะค่ะเชฟกระทะเหล็กเนาะอยากใช้อะไรไม่รู้แหละเอามาก่อนถ้าหยิบมาเกินกว่าที่จำเป็นจะหัก
แบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มแล้วก็อธิบายกฎเกณฑ์ หาบัตรก่อนแบ่งกลุ่ม หาบัตรคำก่อนหาบัตรคำใต้โต๊ะใต้เก้าอี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่ะ
แข่งขันนะครับเขาจะกลับมารวมกันในกลุ่มบ้านเดิม
พอได้บัตรคำมา
แล้วก็นำคะแนนที่เขาแข่งขันมาเนี่ยครับมารวมเป็นคะแนนของกลุ่มอันนี้เราก็จะให้คะแนนที่นะคะ
อย่าชมอย่างเดียวคอมเมนต์มั้ง
การวัดและการประเมินผลก็คือเราใช้ แบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องของ
ให้นักเรียนสรุปนะคะว่ามีสิ่งไหนอาจตกบกพร่องก็จะได้เติมเต็มในองค์ความรู้ของเขา
การบอกทิศทาง
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แบบทดสอบนะคะ เป็นการวัดความรู้รายบุคคลจากสิ่งที่
เยี่ยมเลยค่ะ ขอชื่นชมค่ะ ชื่นชม
ซึ่งการที่ความรู้ที่เขาได้รับด้วยค่ะ กับระบบนิเวศต่างๆ ที่เรากำหนดเป็นสถานการณ์ให้ แล้วก็อธิบาย ความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียน แล้วก็มีโดยใช้เกมจาก Kahoot หรือว่าแอปพลิเคชันนะคะเพิ่มเติม
เด็กจะได้ มีความรู้ในเรื่องของการทำ mini project ง่ายๆแล้วก็เราเน้นกระบวนการกลุ่มที่ ท่านวิทยากรว่า ใช้เวลา1 ชั่วโมงค่ะ
สรุปผลการทดลองพร้อมกับพฤติกรรม ที่ระหว่างเกิดการทดลองระหว่างการเรียนรู้ของเขาเนี่ยเขามีความสามารถ บางกลุ่มก็จะมีการนักเรียนบางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักเราก็ค่อยๆถามต่อคนไหนตอบได้ก็ตอบคนไหนตอบไม่ได้ก็ฟังแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปว่านาเกลือเกิดขึ้นมาแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนได้ประโยชน์อะไรกับตัวเราสุดท้ายแล้วเรามารู้จักเกลือได้ยังไง มันก็คือเหมือนกับการทบทวน
เรียนรู้ทุกกลุ่มด้วย
ช่องทางออนไลน์ก็คือ Google Form ว่าอยากจะเพิ่มเติมในส่วนไหนไหมมีอะไรไม่เข้าใจไหมเพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่ให้นักเรียนนะครับ
ที่สำคัญทุกคนอธิบายได้หมดเลยเป็นฉาก
เยี่ยมมากครับเดี๋ยว
เขาสอนยังไงคนใช่ไหมแต่เด็กปัจจุบันเขาไม่วาดอย่างนั้นถ้าใครวาดอย่างนั้นบอกเลยว่าเด็กรุ่นไหน โอเค กระดาษ12 องโอเคไหมถ้าไม่ครบมาเปลี่ยนนะครับ ไม่ครบได้ไงผมถ่ายเอกสาร โอเค12 คนหน้าที่ของและคุณอยากจะชนะฉะนั้นสัญลักษณ์ไม่ต้องวาดให้สวยเอาแค่พอเหมือนโอเคไหม ถ้าพอแล้วพอครับ เห็นไหมครับว่าไอ้ทีทั้งห้องเนี่ยผมจะหาให้เจอครับผมแนะนำว่าหลังผ้าม่านก็มีครับ โอเคครับผมรออยู่ครับไม่ต้องวาดรูปเราแค่พอเหมือนครับเอาแค่พอเหมือนก็พอแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะเอาถ้วยรางวัลจะเอาที่หนึ่ง อ้าวหลังผ้าม่านก็มีครับคุณครูหลังผ้าม่านก็มี หายเจอครับคุณครูหายเจอ 12 ตำแหน่งในห้องนี้ครับ
ต้องดูอันนี้ต้อง
ใครฉี่ทุกวัน
อย่าเพิ่งต้องดูอันนี้ครับ
แป้นพิมพ์ตัวอักษร U อยู่ติดกับตัวอักษรใด Y
เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่อัน12เหรอ
ด้านหน้า 5จะบ้านี่คืออะไร เราถ่ายมาไม่ครบหรอ ไม่ใช่ มีไหมครบ มี x เท่ากับ8อ่ะ ตัวอักษร U อ่ะมันติดอยู่กับตัวอักษรใด
หัวใจ
ธรรมดาเนี่ย
หัวใจ
ขอดูรูปก่อน
หัวใจหัวใจยูเดียอยู่ตรงไหนเอ่ยเราหาไม่ครบต้องยูเดียอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ไม่มี
ครับผมรออยู่นะ
แสดงว่าจุดยังไม่ครบต้องไปหายูเดียใช่ไหม
ต้องเร่งสถิติด้วยการจี่หอยขึ้นหน่อยครับ
โอ้โห
ถามว่าอะไร
ใช่หรือไม่พี่
เห็นไหมนี่เห็นไหม แล้วครับกลุ่มไหนจะกองมาส่งที่ผมนะผมรออยู่ครับ5 นาทีนะ เร็วครับกลุ่มไหนเร็วเร็ว ตอนนี้ถ้วยรางวัลเปลี่ยนมือแน่ๆเปลี่ยนมือแน่ๆแต่ว่าเราเฉลยนะ ถ้าคุณไม่ได้นะก็คือ มาแล้วโอเค กลุ่มที่8ไปนั่งรอกลุ่มที่4ไปนั่งรอครับ เอาแล้ว ตอนนี้อ้าวอาจารย์ขาดเสียเลยจัดหลับเรียบร้อยแล้วใครที่ตัวของกลุ่มที่2เป็นอันดับแรกครับตอนนี้ กลุ่มที่เท่าไหร่ กลุ่มที่1ถูกหมดไหมครับ50คะแนน น้องชม50คะแนนถูกหมด45คะแนนกลุ่มที่8 40คะแนนกลุ่มที่4น้องชม40คะแนนกลุ่มที่5ทีละ5คะแนนนะ
ผลงานวิจัยของนักการศึกษาต่างๆ
คะแนนหลังผมคิดเอา
เพื่อจะดูองค์ความรู้ที่จะมาพัฒนาการศึกษาของรายวิชาคณิตศาสตร์
ของมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
ทั้งหมด23มหาวิทยาลัยทั่วประเทศครับ และปัจจุบันครับเล่มนี้ครับ มีสุโมเดลปัจจุบันเล่มแรกออกเมื่อปี 58
ผมพูดจากใจเลยว่าผมซื้อเอง300เล่ม
สำหรับวัยรุ่น โอเคอ่ะผมลงอะไรไว้บ้างนะครับคุณครูนะ
คณิตศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปคิดว่าเรื่องเลขถ้ามันเป็นเรื่องเลขเราไม่ต้องสอนหรอกปัจจุบันที่มีเครื่องคณิตออกหมดแล้วเรื่องสอนความคิดสอนความเข้าใจสอนตรรกะสอนการที่จะมีระดับขั้นตอน
ตอนแรกไม่ได้ชอบวิชาคณิตศาสตร์ ยากขนาดที่เกรดหนูตกลงไปถึง 4.5 รู้สึกเป็นคน สอนสนุก
20 มีนาครับคุณครูละไมครับถูกต้องครับ คุณครู20ใช่ไหม20 มีนาคุณครูชาคริตครับ เชิญครับด้านหน้าครับรับทั้งสองคนได้แก่กลุ่มที่ 1ครับเชิญทั้งกลุ่มเลยครับ ไปหยิบของรางวัล1แพ็คแล้วก็ไปถ่ายรูปกับท่านผอขึ้นเครื่องมาเนี่ยผอพิเชษยังไม่รู้ว่าผมพาถ้วยมาด้วยนะได้แก่มีการเปลี่ยนนะครับกลุ่มที่8ครับมาเลยเหลืองก็เห็นคุณครูสักตัวนะกลุ่มที่1มอบถ้วยแล้วนะครับท่านผอครับ
โอเค
คนท่านผอมอบจานรางวัลครับท่านผอครับที่2เป็นจานรางวัลครับรางวัลที่2ครับ74ที่4 73รางวัลที่3ได้แก่กลุ่มที่4ครับเชิญครับ มากิจกรรมสุดท้ายไงครับโอเคถ่ายรูป โอเคโอกาสนี้ขอบคุณท่านผอครับม.ราชบุรีมากๆที่ตั้งใจผมรู้ว่าครูเหนื่อยมาก2วันคุณครูอบรมที่อื่นครูอาจจะนั่งชิวๆแต่กับผมครูเต็มที่ทุกกิจกรรมเลยแล้วเต็มเวลาเลยนะเต็มเลยแหละแน่นเลยก็ฝากไว้สุดท้ายเหมือนเดิมครับหากคำพูดหนึ่งประการใดไม่สุภาพก็ไม่ได้มีเจตนาแค่บรรยากาศในการอบรมผมก็แค่ครูน้อยคนหนึ่งนะครับครูหลายคนเก่งกว่าผมเยอะคุณครูโชคดีอยู่ในเมืองอยู่ในโรงเรียนที่พร้อมกว่าโชคดีเอามันท่ามะขามได้ผอ.ที่สนับสนุนต่างๆโชคดีที่อยู่ในสพมที่ท่านผู้บริหารเขาส่งเสริมเรื่องวิชาการโชคดีที่คุณครูอยู่ใกล้กรุงเทพอยู่ใกล้แหล่งเรียนรู้ผมอยู่ไกลนะครับคุณครูนะก็ฝากไว้สุดท้ายครับคุณครูครับความสำเร็จคุณครูครับคุณครูวางเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจนคำว่าเป้าหมายที่ว่าให้คุณครูโฟกัสไปที่นักเรียนโรงเรียนของคุณครูอยู่ในราชบุรีเนี่ย ชื่อเสียงผลงานรางวัลหรือตำแหน่งถึงอยากได้ผมแนะนำว่าให้ปิดไว้ก่อนครับอันนี้พูดจากใจเลยอยากได้ก็ให้ปิดไว้ก่อนเหมือนที่ผมบรรจุใหม่ๆตอนนั้นไม่มีพรบการศึกษาไม่มีเรื่องวิฐานะไม่มีเรื่องรางวัลผมแค่ทำอย่างไรให้เด็กเข้าชั้นเรียนก่อนหาเกมหากิจกรรมทำอย่างไรให้เด็กคุณค่าเห็นคุณค่าคณิตศาสตร์ก็ทำโดยการให้เขาเรียนรู้โดยเชื่อมโยงสู่วิถีชีวิตเกิดเป็นโมเดลที่ผมเรียกว่ามีสุขโมเดลต่างๆเกิดจากการที่เรามองไปที่ผู้เรียน แล้วเมื่อเรามองไปที่ผู้เรียนคุณครูเชื่อผมไหมครับพอเรามีเป้าหมายแล้วให้มุ่งมั่นตั้งใจหาแรงบันดาลใจวันนี้ผมขอเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆกับเพื่อนครูด้วยกันนะครับศึกษาเรียนรู้คุณครูอย่าอยู่ที่นะคุณครูโชคดีมากน้องๆที่อยู่ในระบบราชการตอนนี้ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนเวลาศึกษาเอกสารต้องไปห้องสมุดตอนนี้ในโลกออนไลน์มีทุกอย่าง เว็บไซต์นั้นไปโหลดเอามีอีกหลายเว็บไซต์เดี๋ยวแนะนำมาเรื่อยๆนะครับคุณครูครับและจากที่ครูโฟกัสไปที่นักเรียนไม่มองชื่อเสียงรางวัลเชื่อผมนะครับว่าอานิสงส์จะตกมาที่เราเหมือนที่ตลอดชีวิตข้าราชการและผมได้รับรางวัลที่เกี่ยวกับข้าราชการในการทำหน้าที่ครู หลายรางวัลซึ่งมาจากความทุ่มเททั้งหมด รางวัลล่าสุดก็คือรางวัลครูผู้สอนดีเด่นและรางวัลครูสภาระดับประเทศที่ไปรับจากนายกรัฐมนตรีคนที่ผ่านมาที่หอประชุมครุสภานะครับ แล้วก็รับจากรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา คนอดีตนะและรางวัลที่ภูมิใจที่สุดก็คือรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพครูผู้สอนดีเด่น STEM Education คณิตศาสตร์คนแรกของประเทศไทยเพราะสอนไม่เหมือนชาวบ้านเขาถึงให้เห็นไหมครับและรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นแรงกำลังใจเหมือนที่ท่านผอ.ได้คือรางวัลครูขวัญศิษย์ของมูลที่สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ ก็ได้รางวัลชิ้นนี้มาเหมือนกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความทุ่มเทไปที่กับนักเรียน และความสำเร็จจะตกมาที่คุณครูเหมือนที่ผมได้เชี่ยวชาญตั้งแต่อายุ 38 คุณครูก็ต้องได้โอเคไหม นะสู้ๆนะครับ วันนี้ขอเป็นกำลังใจเล็กๆ ขอขอบคุณทางเขตพื้นที่นะครับท่านผอ.ขอบคุณท่านผอ.พิเชษนะครับที่ผมเคารพแล้วก็
มามอบให้กับพวกเรา2วันนี้นะคะดิฉันและเพื่อนๆคุณครูทุกคนจะนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนและนำไปใช้ในการทำผลงานในอนาคตอันใกล้ต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
คือเป็นคนพัทลุงที่น้องก็อยู่สงขลาขอขอบคุณในนามของ พี่ๆน้องๆของจังหวัดราชบุรีทุกคนนะคะดีใจมากที่คนบ้านเรามีความสามารถแล้วก็มาถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับเพื่อนครูราชบุรีขอปรบมือดังๆให้กับวิทยากรตัวนี้ของเราด้วยนะคะก็อยากได้ไป
ในนามของตัวแทนนักศึกษาก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ด้วยความเป็นครูต่อครูค่ะ
ของกลุ่มสี่นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะที่ให้ความรู้เสียสละเวลามานะคะรวมถึงนะคะ สถานที่นะคะที่ดีคณะโรงเรียนท่ามะขามวิทยารวมถึงกลุ่มบริหารงานบุคคลสพมราชบุรีนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเพื่อให้ความรู้ให้กับคุณครูของสพมราชบุรีนะคะได้มีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจในการทำผลงานเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ
ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ ท่าน เป็นครูเชี่ยวชาญจริงๆนะครับด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนที่เปิดแนวคิด ผมเชื่อมั่นว่าครูราชบุรีเนี่ยจะได้แนวคิดกระบวนการจัดการเรียนการสอน แล้วก็แรงบันดาลใจที่จะทำเพื่อนักเรียน แล้วก็นำไปสู่ผลพลอยได้หรือผลงาน ได้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตอนแรกที่มาคือ ก็ยังไม่คิดจะทำนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหลืออายุราชการไม่เยอะนะคะ แต่วันนี้ก็ได้แนวนะคะ ได้แนวได้ แรงบันดาลใจนะคะ ซึ่งถ้ากลับไป ก็ น่าจะมีจุดประกายให้ได้เริ่มนะคะ ก็ขอบคุณวิทยากรที่เป็นแรงบันดาลใจ
นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ ทั้งสองวันอยากจะบอกว่าได้รับความรู้ไปอย่างเต็มที่ แล้วก็ในนามของตัวแทนโรงเรียนราชบริการก็จะเอาความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ไปขยายผลให้กับคุณครูแล้วก็เพื่อนครูต่างโรงเรียนแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณท่านวิทยากร
ค่ะก็ได้แรงบันดาลใจจริงๆ คือได้แรงบันดาลใจที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบคำหนึ่งที่ว่าเราไม่ได้มีแค่เป็นแค่อาชีพครูนะคะแต่วันนี้ จะกลับมาเป็นครูมืออาชีพค่ะ
เป็นแรง นะแรงผลักดันนะให้วิทยากรได้ให้เราเต็มที่นะครับเป็นแรงผลักดันให้ผมและก็ผอ.กลุ่มนะมีกำลังใจในการที่จะทำอะไรเพื่อคุณครูของเรา นะในขณะที่ ทุกท่านนะอบรมกันอย่างมีความสุขนะท่านผอ.กลุ่มยิ้มอย่างมีความสุขพี่หนิงผู้ดูแลระบบนะยิ้มอย่างมีความสุขนะผอ.ยิ้มอย่างมีความสุขนะวันนี้เรา2 วันที่ผ่านมาเราอบรมกันอย่างมีความสุขอิ่มหนำสำราญด้วยทีมงานของท่ามะขามวิทยาขออนุญาตทุกท่านปรบมือให้กับทีมงานที่ดูแลพวกเรานะครับมีคุณครูราเมศเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ก็ เชื่อว่าเราได้แรงบันดาลใจที่หนึ่งนะครับถ้าไม่มีพี่อายไม่มีพี่หนิงไม่มีทีมงานไม่มีการอบรม นะครับ นะครับของเราที่มาเป็นวิทยากรในวันนี้เดินทางโดยสุขภาพสวัสดีครับ เรา